สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ แอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคแนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทาง รัฐบาลละรัฐบาลลาวพัฒนาสูตรคำนวณนะคะ แอดมินให้เด่นสี่กับเด่นสามนะคะ สาม สามแอดมินเจาะไม่เข้านะคะเบิ้ลนะคะ เก้า แปดก็หลุดนะคะเสียดายมากเลยนะคะ สี่ หกก็มาตัวแปลงร่างให้แต่บังเอิญนะคะเข้าชุดเน้นให้ด้วยเนาะก็ได้เฮกันไปให้เด่นสี่เด่นสามนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สอง แปดนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่สองกับศูนย์นะคะ เด่นสองและเด่นศูนย์นะคะ สอง ศูนย์นะคะอย่าลืมจับคู่ได้นะคะ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สองนะคะ สำหรับเด่นสองนะคะก็จะมี สอง หกนะคะ สอง เจ็ด สอง เก้านะคะ สำหรับเด่นศูนย์นะคะก็จะมี ศูนย์ สาม ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ดนะคะ ศูนย์ หกนะคะอย่าลืมตามนะคะ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้านะคะ สำหรับชุดกันนะคะ ก็จะมี สาม เจ็ดนะคะ ห้า สี่ หก เจ็ด ห้า เก้านะคะ แดนมิ้นแถมให้คู่หนึ่งนะคะจะเป็นเจ็ด หนึ่งนะคะ เก้าเจ็ดนะคะหกห้า กันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ลก็จะมี เก้าเก้า เจ็ดเจ็ด สองสองนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นศูนย์สาม เจ็ดศูนย์ หกเจ็ด เก้าสอง อีกคู่หนึ่งนะคะจะเป็นห้าเก้านะคะจดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า